ครับ ก่อนเริ่มต้นในการสร้างหรือกำหนดนัดหมายนะครับ สิ่งที่เราควรทำก่อนก็คือ การกำหนดค่าเริ่มต้นของปฏิทินให้ถูกต้องก่อนนะครับ คืออย่างน้อยนะครับ ควรกำหนดค่าเริ่มต้นในปฏิทินให้ตรงกับวันและเวลาที่ทำงานจริงนะครับ เพื่อเวลาที่เราสร้างนัดหมายจะได้เป็นนัดหมายที่ถูกต้องตามวันเวลานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เวลาเป็นการนัดหมายกับผู้อื่นด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะได้มีผลในเรื่องของการดูวันเวลาที่ถูกต้องนะฮะหรือการไปตามนัดที่ถูกต้อง หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการเตือนหรือ remind ก็ตามนะครับ โอเค คราวนี้จะทำยังไงนะครับ ในการที่จะเข้าไปกำหนดค่าเริ่มต้น แนะนำว่าสำหรับคนที่มีนัดหมายระหว่างกันหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยควรจะกำหนดให้เหมือนกันด้วยนะครับ วิธีการนะครับให้คลิกที่แท็บไฟล์ เลือกคำสั่ง Option นะครับ ที่หน้าต่าง Outlook Option นะครับ ให้คลิกที่ Calendar ทางด้านแล้วหลังจากนั้นนะครับ ทางด้านขวามือให้สังเกตนะครับ หัวข้อ Work Time นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเริ่มต้นจาก Work Hour นะครับ ก็คือชั่วโมงการทำงานสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือที่ไม่ประจำก็เช่นเดียวกันนะควรจะกำหนดให้แน่นอนนะครับ Start Time นะครับ เริ่มต้นกี่โมงนะครับวิธีการก็คือคลิก drop down แล้วก็เลือกตามที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้น 9 โมงก็เลือก 9 โมง หรือถ้าเป็น9โมง15แล้วก็พิมพ์เข้าไปเองนะอย่างเช่นเนี้ยผมคลิกที่เลข0เนี่ยแล้วก็ backspace แล้วก็พิมพ์ 15อย่างเงี้ยนะครับ คือเขาจะมีให้โดยอัตโนมัติทีละครึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ โอเค สมมุติว่าผมเริ่มทำงาน8โมงครึ่งผมก็เลือกเป็น 8:30 นะครับ end time ก็คือเวลาเลิกงานนะครับเราก็กำหนดเข้าไปได้ เลือกได้นะครับว่าเป็นเลิกงานเวลาไหนนะครับ สมมุติว่าเป็น5โมงครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น6โมงผมก็ลองเลือก ถ้าไม่มีก็พิมพ์เองเหมือนตอน start time สมมุติว่าผมเลือกเป็น6โมงแล้วกันนะครับ 18นาฬิกา ถัดมานะครับก็คือวันในการทำงานก็คือ work week ปกติเราทำงานวันไหนนะครับ บางคนทำงานวันเสาร์ก็ต้องคลิกเข้าไปด้วย คือโดย default แล้วเนี่ยเขาจะเลือกไว้เป็นวันทำงานปกติของคนทั่วไป หรือออฟฟิศทั่วไปก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ว่าบางออฟฟิศบางที่ก็จะมีเสาร์ครึ่งวันหรืออะไรแล้วแต่นะครับก็คลิกเข้าไปถ้าไม่เอาก็เอาออกนะครับ หรือถ้ามีทำวันที่ด้วยก็ต้องติ๊กเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเอาออกนะครับ วันเริ่มต้นสัปดาห์การทำงานคือวันไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่เท่าไหร่ของสัปดาห์ เริ่มจากวันจันทร์เลยไหมโดย default คือวันจันทร์ บางคนเริ่มวันอังคารก็ใส่ไปนะฮะเลือกไปผมกลับมาเลือกวันจันทร์ใหม่นะครับแล้วก็อะไรครับ first week of year อันนี้คือ first day of week ก็คือวันเริ่มต้นใช่ไหม first week of year คือสัปดาห์เริ่มต้นของปีในการทำงาน เริ่มที่อะไรฮะสัปดาห์นะครับ สัปดาห์เริ่มต้นก็คือเริ่มวันที่ 1 หรือเปล่า เริ่มวันที่ 1 มกราหรือเปล่าเงี้ย start on นะครับ Jan แล้วก็ 1 หรือเปล่าถ้าเป็นก็เลือกไปนะครับอันนี้ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ ที่เหลือนะครับ หัวข้ออื่นๆที่เหลือก็ดูตามความจำเป็นและเหมาะสมแล้วกันนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยหัวข้อนี้คือ work time เนี่ยควรจะต้องกำหนดก่อนนะครับ หลังจากที่เรากำหนดแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มโอเคเพื่อออกจากหน้าต่างนี้ไป เราเป็นการบันทึกไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้นของปฏิทินนะครับ